คำถามที่น่าจะดังที่สุดในใจของผู้สมัคร TIC รุ่น สิบเก้า ตอนนี้เลยนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มที่เพิ่งจะรู้ผลว่าตรวจโรคผ่านแล้วเนี่ย ก็คือคำถามง่ายๆ แต่สำคัญสุดๆ เลยว่า แล้วยังไงต่อ จะได้บินเมื่อไหร่
ใช่เลยค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ความรู้สึกมันเอ่อปนเปกันมากที่สุดเลยเนาะ คือทั้งโล่งใจสุดๆ แล้วก็มีความกังวลระลอกใหม่เข้ามาแทน
จริงเลยครับ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเส้นทางข้างหน้ากันให้ชัดๆ เรามีชุดข้อมูลเป็นภาพกราฟิกกับข้อความสรุปที่อธิบายไทม์ไลน์ไว้ค่อนข้างละเอียดเลย เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือมาไล่เรียงกันดูว่าตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงวันเดินทางเนี่ยมันมีขั้นตอนอะไรบ้าง
เพื่อให้เห็นภาพรวมที่ชัดเจนที่สุดจะได้เตรียมตัวกันถูกนะคะ
มาเริ่มกันที่ข่าวดีที่สุดก่อนเลยดีกว่าครับ การตรวจโรคผ่านนี่ถือเป็นก้าวที่ใหญ่มาก
ใช่ค่ะ ในข้อมูลระบุไว้ชัดเจนเลยว่า พอผ่านขั้นตอนนี้แล้วเนี่ย โอกาสที่จะได้ไปทำงานที่อิสราเอลมีสูงถึงกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
โห เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่เป็นตัวเลขที่ทรงพลังมากนะ มันไม่ใช่แค่ตัวเลขสถิติเฉยๆ แต่มันเปลี่ยนคำถามในใจเลย จากที่เคยถามว่าเราจะได้ไปไหม กลายเป็นเราจะได้ไปเมื่อไหร่แทน
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการเปลี่ยนสถานะจากผู้ลุ้นมาเป็นผู้ที่รอการเดินทาง ซึ่งความรู้สึกมันต่างกันเยอะมากเลยนะ
ครับ มันทำให้เราเปลี่ยนจากโหมดกังวลมาเป็นโหมดวางแผนเตรียมตัวได้เลย
เพราะฉะนั้นถ้าจะมีอะไรสำคัญที่สุดจากข้อมูลชุดนี้ ก็คือตัวเลข เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยแหละค่ะ
โอเค พอเราตั้งหลักได้แล้วว่าโอกาสสูงขนาดนี้ คำถามต่อมาก็คือ แล้วเบื้องหลังล่ะครับ พอผลตรวจเราผ่านปุ๊บ ข้อมูลเราไปไหนต่อ มันมีระบบอะไรทำงานอยู่
เอาล่ะ พอผลตรวจโรคผ่านนะคะ เบื้องหลังมันจะมี สาม ขั้นตอนหลักๆ เริ่มทำงานทันทีเลย หนึ่ง คือการส่งข้อมูลค่ะ เจ้าหน้าที่จะรวบรวมรายชื่อของคนที่ผ่านทั้งหมด แล้วก็ป้อนเข้าสู่ระบบกลาง
เหมือนกับเราเข้าไปอยู่ในพูลของคนที่พร้อมเดินทางแล้วสินะครับ
ใช่ค่ะ แล้วขั้นตอนที่ สอง ก็จะเริ่มทำงาน นั่นคือการจับคู่หรือ matching ตรงนี้น่าสนใจมากนะคะ เพราะในข้อมูลบอกว่าระบบจะทำการจับคู่ผู้สมัครกับนายจ้างในอิสราเอล โดยอัตโนมัติ
อ๋อ คำว่าอัตโนมัตินี่สำคัญมากเลย มันเหมือนตอบคำถามที่หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ มีเส้นสายหรือเปล่า การที่บอกว่าเป็นระบบอัตโนมัติก็คือชัดเจนว่าทุกคนมีโอกาสเท่ากัน ขึ้นอยู่กับคิวและความต้องการของฝั่งนายจ้างล้วนๆ
ถูกต้องค่ะ เพื่อความโปร่งใส พอระบบจับคู่ให้เราได้แล้ว ขั้นตอนสุดท้ายก็จะทำงานคือ การแจ้งผล รายชื่อของเราก็จะถูกส่งต่อไปยังหน่วยงานของอิสราเอล เพื่อให้ฝั่งนั้นเริ่มกระบวนการด้านเอกสารต่อไปค่ะ
เข้าใจแล้วครับ และผมเดาว่าพอข้อมูลไปถึงฝั่งอิสราเอลปุ๊บ นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการแข่งขันกับเวลาของจริง แล้วตรงนี้หลายคนก็อยากรู้มากเลย ว่ามันใช้เวลานานแค่ไหนครับ
ในข้อมูลให้กรอบเวลาที่ค่อนข้างชัดเจนค่ะ หลังจากจับคู่สำเร็จแล้วเนี่ย ทางนายจ้างกับหน่วยงานของอิสราเอลจะเริ่มเดินเรื่องเอกสารสำคัญ สอง อย่าง ก็คือสัญญาจ้างกับวีซ่า ซึ่งปกติแล้วขั้นตอนนี้จะใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว หมายความว่า กระบวนการทั้งหมดที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้น ตั้งแต่ส่งข้อมูล จับคู่ทำสัญญา ขอวีซ่า ไปจนถึงหาตั๋วเครื่องบิน ทุกอย่างต้องทำให้เสร็จภายใน เก้าสิบ วัน ก่อนที่ผลตรวจสุขภาพเราจะหมดอายุ อย่างนั้นเลยครับ
ใช่เลยค่ะ นั่นคือความท้าทายที่อยู่เบื้องหลังกระบวนการนี้ มันคือการวิ่งแข่งกับเวลาของเจ้าหน้าที่ที่ต้องทำให้ทุกอย่างเสร็จทันในกรอบนี้ให้ได้
โอ้มันทำให้เห็นภาพชัดขึ้นมากเลยนะว่าทำไมบางช่วงอาจจะดูเร่งรีบ เพราะมันมี deadline ที่มองไม่เห็นอย่างใบรับรองแพทย์นี่เอง แต่คำถามที่ตามมาทันทีเลยก็คือ เป้าหมาย เก้าสิบ วันนี้มันคือการการันตีหรือเปล่าครับ ว่าจะได้บินใน สาม เดือนเป๊ะ
ตรงนี้ต้องย้ำให้ชัดเลยนะคะว่า ข้อมูลใช้คำว่าเป้าหมาย ไม่ใช่การการันตีค่ะ
ๆอืม ซึ่งมันก็อาจจะสร้างความอึดอัดใจให้ผู้สมัครได้เหมือนกันนะ เหมือนบอกว่ารถไฟน่าจะมาถึง แต่ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เข้าใจเลยค่ะ ซึ่งในข้อมูลก็ให้เหตุผลไว้อย่างตรงไปตรงมาว่าทำไมถึงการันตีไม่ได้ เพราะในความเป็นจริงแล้ว บางคนอาจจะเร็วกว่า เก้าสิบ วัน หรือบางคนก็อาจจะช้ากว่า โดยปัจจัยสำคัญที่สุดที่ควบคุมได้ไม่เลยก็คือการดำเนินการของทางการอิสราเอลเป็นหลักค่ะ
พอพูดว่าการดำเนินการของทางการอิสราเอล ในทางปฏิบัติมันคืออะไรได้บ้างครับ เช่น วันหยุดยาวของเขาหรอ หรือว่ามีเคสจากประเทศอื่นเข้ามาเยอะ
เป็นไปได้ทั้งหมดเลยค่ะ อาจจะเป็นช่วงวันหยุดยาวทางศาสนาของอิสราเอล หรืออาจจะเป็นช่วงที่โควต้าแรงงานจากประเทศอื่นถูกส่งเข้าไปพร้อมๆกัน หรือแม้แต่การเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบภายในของเขาแบบกระทันหันก็ได้ ซึ่งปัจจัยพวกนี้มันอยู่เหนือการควบคุมของเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยโดยสิ้นเชิงค่ะ
ชัดเจนครับ ซึ่งในข้อมูลก็มีอัปเดตสำหรับผู้สมัครกลุ่มหนึ่งโดยเฉพาะด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นข้อมูลอัปเดตสำหรับผู้สมัครหญิงรุ่น สิบเก้า ชุดแรกที่ผ่านสัมภาษณ์และตรวจโรคไปแล้ว แหล่งข้อมูลเขาคาดการณ์ว่ากลุ่มนี้มีแนวโน้มจะได้เดินทางในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายนค่ะ
ก็ถือเป็นข่าวดีที่ช่วยให้เห็นภาพอนาคตชัดๆ ขึ้นสำหรับกลุ่มนี้เลย แล้วมาถึงประเด็นสุดท้ายที่ผมว่าสำคัญมาก คือคำเตือนที่ข้อมูลย้ำนักย้ำหนา
ประเด็นนี้ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยค่ะ คือผู้สมัครทุกคนต้องติดตามข่าวสารจากเพจ Facebook ทางการที่ชื่อว่า TIC Thailand ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดที่สุดเลย
ผมว่าคำเตือนดีน่ากลัวเหมือนกันนะครับ คือเราอาจจะทำทุกอย่างถูกต้องมาตลอด ผ่านทุกด่านมาได้ แต่มาตกม้าตายเพราะพลาดประกาศสำคัญใน Facebook แค่แว็บเดียว
สูงมากค่ะ ความเสี่ยงสูงมาก เพราะข้อมูลเตือนไว้ชัดเจนเลยว่า หากเจ้าหน้าที่ประกาศให้ทำอะไรบางอย่าง แล้วผู้สมัครไม่ทำตามกำหนด จะถือว่าสละสิทธิ์ทันทีค่ะ ไม่มีการอนุโลมใด ๆ ทั้งสิ้น ดังนั้นการติดตามข่าวสารและการตอบสนองอย่างรวดเร็วเลยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในช่วงนี้
โอ้โห พลาดแล้วพลาดเลยจริง ๆ เอาละครับ ผมว่าเราได้แผนที่การเดินทางที่ชัดเจนมากแล้วนะ สรุปภาพรวมก็คือ การตรวจโรคผ่าน คือการก้าวข้ามประตูบานใหญ่ที่สุด ด้วยโอกาสสำเร็จที่สูงเกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
จากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการหลังบ้านอัตโนมัติ ที่จะนำเราไปสู่การแข่งขันกับเวลา เก้าสิบ วัน และภารกิจเดียวที่สำคัญที่สุดของผู้สมัครในช่วงนี้ก็คือ การเฝ้าติดตามเพจทางการ TIC Thailand อย่างไม่ให้คลาดสายตา
ที่น่าสนใจคือในตัวแหล่งข้อมูลเองเขาก็ออกตัวไว้ชัดเจนนะครับว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของ Lungnoi แล้วตัวเขาเองก็ยังแนะนำให้ทุกคนกลับไปเช็คข้อมูลทางการที่เพจ TIC Thailand เป็นหลักอยู่ดี ซึ่งมันเป็นการย้ำเตือนบทเรียนที่สำคัญมากเลยนะ คือการตรวจสอบข้อมูลจากแหล่งที่มาหลักเสมอ
ใช่ค่ะ เป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อข้อมูลที่ดีมาก และเป็นการย้ำว่าเพจทางการคือที่สุดท้ายที่ต้องเชื่อถือ
ครับ หลังจากที่เราได้เห็นภาพรวมทั้งหมดนี้แล้ว มันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจ ให้ผู้สมัครได้กลับไปคิดต่อเป็นการบ้านนะครับว่า ในระหว่างที่ต้องรอเนี่ย ไม่ว่าจะ สี่สิบห้า วัน หกสิบ วัน หรืออาจจะนานถึง เก้าสิบ วัน นอกจากการเฝ้าหน้าจอรอประกาศแล้ว เราจะใช้เวลานี้เตรียมตัวในด้านอื่น ๆ ให้พร้อมที่สุดได้ยังไงบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนการเงิน จัดการภาระต่างๆ คุยกับครอบครัว หรือแม้แต่การเตรียมสภาพจิตใจของเราเองให้แข็งแกร่งที่สุด เราจะเปลี่ยนช่วงเวลาแห่งการรอคอยนี้ ให้เป็นการเตรียมความพร้อมที่ดีที่สุดได้อย่างไร